รถยนต์ชนกับรถไฟ ประกันภัยให้ความคุ้มครองไหม นิยามของยานพาหนะทางบกจากคำสั่งนายทะเบียนที่ 66/2563 ระบุไว้ว่า ยานพาหนะทางบกหมายถึง รถที่เดินด้วยกำลังเครื่องยนต์ โดยใช้พลังงานเชื้อเพลิง เช่น น้ำมัน ก๊าซ หรือกำลังไฟฟ้า และรวมถึงรถพ่วง รถไฟ รถราง ดังนั้นนะคะ กรณีที่เกิดเหตุรถยนต์ของเราไปชนกับรถไฟ หากใครที่ใช้ประกันชั้นหนึ่งได้รับความคุ้มครองอยู่แล้ว ทั้งรถของเราและคนที่อยู่ในรถด้วย ส่วนเพื่อนๆที่ใช้ประกัน2บวกและ3บวก ซึ่งนิยามระบุว่าเมื่อเกิดเหตุจากรถชนรถและแจ้งคู่กรณีได้ รถของเราไม่ว่าเราจะเป็นฝ่ายถูกหรือผิด ประกันก็จะให้ความคุ้มครอง ดังนั้นรถไฟถือว่าอยู่ในนิยามของยานพาหนะทางบก เมื่อเกิดเหตุขึ้นมา ประกันที่มีอยู่ให้ความคุ้มครองค่ะ ส่วนเพื่อนๆที่ใช้ประกันชั้น 3 แน่นอนนะคะว่าในส่วนของรถเราประกันจะไม่ได้ซ่อมให้ แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นฝ่ายผิด ในส่วนที่เราจะต้องไปรับผิดตามกฎหมาย หากรถไฟได้รับความเสียหาย หรือมีคนได้รับบาดเจ็บขึ้นมา ประกันชั้น 3 ก็ให้ความคุ้มครอง ช่วยเยียวยาคนที่บาดเจ็บ และช่วยชดใช้ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับรถไฟ ขับขี่ปลอดภัย เจอไม้กั้นให้จอด เจอป้ายสัญญาณให้ปฏิบัติตามกฎจราจร ครูเอ๋วัชราวลี เอกเอ๋ประกันภัย ประกันภัยอุ่นใจ ให้มืออาชีพดูแล